สวัสดีค่ะ นางไหม lifestyle สบายดี วันนี้นางไหมนะคะ ก็จะมา พาFC นะคะท่านผู้ชม <laughs> มาชมไร่ เลือกสวนไร่นาของแม่ของแม่หมอนะคะ วันนี้จะพามาชมเลือกสวนไร่นาของแม่ของแม่หมอ สวยงามมากธรรมชาติมาก อยู่กับธรรมชาติสวยงามดีมากเลยนะคะว่าเราจะพาไปดูสวนไปดูห่านกันไปดูสวนสัตว์สวนสัตว์เปิด
นู่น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 พูดน่ะ เออเออเออ เออตัวเนี้ยบุญมีตัวนี้บุญมา เออ รักกันนะรักกันนะนู่นไปแล้วเห็นไหม
อันนี้ก็คือเป็นไร่นาส่วนผสมของคุณยายก็คือคุณแม่ของแม่หมอนะคะ เลี้ยงห่านดูอุ้มห่านรักห่านมากนะคะ อุ้ยเสียงดังไปหน่อย
เออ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  เออ
คุณยายเป็นคนรักสัตว์ เลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
เออเออมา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  เออ นู่นตัวฝูงนึงฝูงนึงอ่ะ นู่นฝูงนึงโดน นู่นอ่ะฝูงนึงโดนเออน่ะ โอ้ไม่ไหวแล้วตัวใหญ่แล้ว
บุญมากับบุญมีอยากให้คุณยายอุ้มนะคะอ้อนนะคะ
อยากให้
โอ้เป็นห่านที่
อันนี้บุญมีอันนี้
รู้ภาษา
บุญ บุญอันนี้
อยากให้อุ้มอ๋ออ้อนคุณยายให้คุณยายอุ้มนะคะ
อยากให้อุ้มหลายโอ้ยอยากให้อุ้มหลาย เนี่ยตัวนี้อยากให้อุ้มหลายเนี่ย
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยค่ะ
อุ้มหน่อย
อุ้มอุ้มอุ้ม
อุ้มไม่ไหวดอกอุ้มไม่ไหวอุ้มไม่ไหว เอาอุ้มทีละตัวอุ้มทีละตัว อุ้มทีละตัวเออเอานี่ก็อยากให้อุ้มเอง เออ เออ เอา เอา ตัวนี้ก็อยากให้อุ้มเอา อุ้มไม่ไหวอุ้มไม่ไหวอุ้มทีละตัวโอ้ กลางปีกเอาถอยถอยกลางปีก เอา เออ อุ้มไม่ไหวอุ้มไม่ไหว ปีนี้ไม่ดกน้ำท่วมปีเนี้ย
อ๋อปีนี้ไม่ดกนะ
น้ำท่วมปีนี้ไม่ดกเลย
นะ
น้ำท่วมแค่นี้น้ำอ่ะ
โอ้มะละกอนะ
เออ เออ
แล้วอะไรอีก
เออ ก็ข้าวกำลังจะเกี่ยวเห็น
ข้าวกำลังจะเกี่ยวนะ
ถ่ายยัง ถ่ายยังข้าว
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
นั่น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 
ถ่าย
นั่น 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 รถเกี่ยวข้าว
รถเกี่ยวข้าวนะ
รถเกี่ยวข้าว
นู่นเขาเกี่ยวข้าวกันนะคะ ที่ทุ่งนา มาไงอีกให้พาชมที่ไหนอีกคะ พาชมที่ไหนอีกสวยงามนะคะสวนคุณยายนะคะคุณแม่ของแม่หมอนะคะเขามีไร่นาสวนคุณยายนะคะคือคุณแม่ของแม่หมอเนี่ยท่านเป็นเกษตรกรนะคะทำเกษตรกรไร่นาสวนผสมคุณยายก็จะพาชมนะคะพาชมไร่นาสวนผสมที่นาของคุณยายนี่ทั้งหมดมีกี่ไร่คะเนี่ย
มี ที่
ทั้งหมดเนี่ยแถวเนี่ยแถวเนี่ยแถวเนี่ย
โอ้ที่นาหรือที่นาที่
ทั้งทางนาทั้งไร่ทั้งหมดนู่นยาวนู่นนะ
โอ้ทั้งนาทั้งไร่ทั้งหมดก็มี30 กว่าไร่เนี่ย
30 กว่าไร่นะคะตรงนี้นะคะเฉพาะตรงนี้
30 กว่าไร่ป่าไผ่5 ไร่
ป่าไผ่5 ไร่
ป่ามะม่วงไร่กว่าป่ามะม่วง2
ใช่
ไร่ป่ามะพร้าวอีกไร่นึง
วันนี้พามาชม
ป่ามะพร้าว
ไร่นาสวนผสมนะคะ
แล้วก็ปลูกของ
คุณยายมีแรงบันดาลใจมาจากไหนคะที่อยากจะทำไร่นาสวนผสม
นะ เอาก็
แรงบันดาลใจ
จบแค่ป.4 ก็ทำอย่างนี้แห้ละ
โอ ค่ะค่ะ
ไปจับปากกาก็เขาไม่เป็น
โอ้
แล้วก็ทำสวนเนี่ยต้นมะม่วงสดใสดีต้นมะม่วงสดใสดี
นะคะ อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จ้ะแล้วก็
แบบว่าธรรมชาติมากเลย
ป่าไผ่ก็วันปีนี้ออกไปแล้วขายไปหมดแล้วเนี่ย
เอา ค่ะ
มะละกอก็มีแต่ก็ไม่มีหลายต้นหรอก
ก็คือปลูกไว้หลายอย่างเลยนอกจาก
น้ำมันท่วม ปลูกหลายอย่าง
นานะคะนอกจากนาข้าวก็เป็นคือไร่นาสวนผสมก็จะมี
แล้วเราผสมนี่
บ่อปลามีพืชผักผลไม้
นั่นแหละ
หลายๆอย่างที่คุณยายปลูกไว้นะคะ
มีพริกหอม
เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ
มีกะหล่ำปี
มีทุกอย่างเลย
มีไอ้นี่เนี่ยดูนี่อันนี้ปีนี้ไม่ดกน้ำท่วมปีเนี้ย
อ๋อปีนี้ไม่ดกนะ
น้ำท่วมปีนี้ไม่ดกเลย
นะ
น้ำท่วมแค่นี้น้ำอ่ะ
โอ้มะละกอนะ แล้วอะไรอีก
ก็ข้าวกำลังจะเกี่ยวเห็น
ข้าวกำลังจะเกี่ยวนะ
ถ่ายยัง ข้าวอ่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายค่ะ
นั่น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 
ถ่าย
นั่น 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 รถเกี่ยวข้าว
รถเกี่ยวข้าวนะ
รถเกี่ยวข้าว
นู่นเขาเกี่ยวข้าวกันนะคะ ที่ทุ่งนา มาไงอีกให้พาชมที่ไหนอีกคะ พาชมที่ไหนอีกสวยงามนะคะสวนคุณยายนะคะคุณแม่ของแม่หมอนะคะเขามีไร่นาสวน ใส่ปุ๋ยขี้ปลานะคะแล้วก็ปุ๋ยอะไรอีกคะ
มีขี้ปลาอันนี้พริกหอม
ค่ะค่ะค่ะ
อันนี้พริกหอมเนี่ย
พริกหอมนะ
พริกหอมเนี่ยต้นพริกหอม
โอ
พริกเม็ดเล็กอ่ะเนี่ย
้ปลูก อันนี้คุณยายเพาะ
พริกเม็ดเล็ก
ไร่นาสวนผสมปลูกพริกหอมเต็มเลย
เนี่ยพริกหอมนู่น
ค่ะ
พริกหอมอันนี้กำลังเริ่มโตผักหวานเนี่ยเริ่มปลูกเนี่ยกำลังปลูก
ค่ะ อ๋อนี่กำลังปลูกนะ
เนี่ย กำลังปลูก
จ้ะ
หอมอันนี้
มีอะไรอีกคะคุณยาย
ก็ ถั่วกำลังปลูก
อันนั้นถั่วนะ
ถั่วกำลังปลูก
นี่ถั่
ไอ้
วอะไรคะคุณยาย
ถั่วฝักยาวกำลังปลูก
ค่ะค่ะ
แล้ว มะม่วงปลูกพ.ศ. 61
โอ้มะม่วงปลูกพ.ศ. 61 นะ
กำลังสวย แล้ว
กำลังสวยนะ
เห็นต้นลูกท้อ
ต้นลูกท้อลูกท้อยังไงคะไม่เข้าใจ
ต้นลูกท้อลูกท้อลูกท้ออ่ะ ลูกท้อที่เขากินอร่อยอร่อยนะลูกมันน่ะ
เหรอลูกท้อแบบของคุณจีนน่ะเหรอ มีอะไรอีกคะจากนอกจากต้นน้อยนา
ก็ต้นมะพร้าวนี่แหละน่ะ
โอ้ต้นมะพร้าวนี่เด้นะคะต้นมะพร้าวนะ
ต้นมะพร้าวเนี่ย ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวเนี่ยกินลูกอ่อนก็ได้เอาลูกแก่ทำขนมก็ได้เนี่ย
เออ เนี่ยเห็นไหมคะ
เป็นป่าเป็นสวนเลยเนี่ยมะพร้าวเนี่ยมันเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ มะพร้าวดกอ่ะ
ปีนี้ดกจังเลยเห็นไหม
ใช่ค่ะ
น่ะ
ค่ะ ทีนี้มะพร้าวดกนะคะ
วันนี้จะเกี่ยวข้าวเสร็จไหมเนี่ย
อันนี้จะเกี่ยวข้าวเสร็จไม่รู้
เนี่ย
ค่ะ
เกี่ยวข้าวจะเสร็จ ไม่เสร็จกับพรุ่งนี้แหละนะ
นี่ปลูกกระเจี๊ยบนะคะ
อันนู้นป่ามะเขือเทศไปดูไหมไปดูป่ามะเขือเทศไหม
ไปค่ะไปไปค่ะ
นะ
ไปค่ะ
ไปดูป่ามะเขือเทศเนาะ
จ้ะ
อันนี้กระเจี๊ยบกำลังปลูก ป่ามะเขือเทศ อันนี้ เดี๋ยวก็ออกช่อเนี่ยปีใหม่แล้วก็ออกช่อเนี่ย วันนี้ปีนี้งามจังเลยเนี่ย ปลูกแค่4 ปีงามจังเลย
ค่ะ
เนี่ย ต้นน้อยหนาก็จะออกช่อ
มีต้นน้อยหนาด้วยเยอะแยะเลย
ต้นหนาแล้วก็
อันนี้ป่าอ้อยข้างบ้านใช่ไหมสวนข้างบ้าน
สวน อันนี้
ข้างสวน สวน
มะเขือเคียมะเขือเทศนี่
เพื่อนบ้าน อันนี้มะเขือเครือ
ต้องเอาไม้ปักเอาไม้ปักให้มันขึ้นสูงๆถ้ามันเลื้อยไปตามดินแล้วเก็บลูกมันยาก
แม่ อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องให้มันขึ้นมาตามไม้อ่ะขึ้นตามไม้เนี่ย
อ๋อนี่อันนี้คือป่ามะเขือเครือ
เดี๋ยว
อันนี้ป่ามะกระเจี๊ยบนะคะเนี่ยป่ากระเจี๊ยบนะอันนี้ป่ามะเขือเครือนะ
อัน นั้นป่าพริกหอม
ป่าพริกหอมมีหลายป่า
ป่าพริกหอม
มีหลายป่ามากๆ
แค่นี้
ค่ะแม่หมอก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมแม่หมอนะคะแม่หมอก็จะลงคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเผื่อถ้าใครอยากจะชอบสไตล์นี้แม่หมอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย